สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในคราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมผมได้หยิบเรื่องราวของรถถังรัสเซียยัดไส้ที่เรียกได้ว่าเกราะ อี อาร์ เอ ของมันหรือว่า Explosive Reactive Armor เป็นของปลอมถูกสลับสับเปลี่ยนเอายางมาใส่แทน ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีเรื่องราวของการยัดไส้การคอร์รัปชันของกองทัพรัสเซียมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีก ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของหมวกทหารราบรัสเซีย ที่ตอนนี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอหนึ่งโผล่มาเป็นไวรัลเลยนะครับผมเป็นคลิปที่ทหารยูเครนเนี่ยนะครับผมทดสอบนะครับใช้หมัดเนี่ยกำปั้นต่อยเข้าไปที่หมวกของทหารรัสเซียที่ยึดมาได้ ซึ่งน่าจะเป็นรุ่น หก บี สี่สิบเจ็ด หรือว่า Ratnik เนี่ยใช้มือเปล่าเนี่ยนะครับผมต่อยจนบุบจนยุบจนพังนะครับผมเละเลย ซึ่งถ้าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผมหมวกทหารที่ใช้ในสมรภูมิใช้ในสงครามเนี่ยมันไม่ควรจะมีคุณภาพที่ต่ำขนาดนี้ขนาดที่ใช้มือทุบจนยุบได้เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาลองวิเคราะห์กันดูนะครับด้วยความที่นะครับผมมันเป็นคลิปไวรัลที่เพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆไม่กี่วันนี้เองคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมหมวกทหารรัสเซียที่โผล่มาในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมมันถึงมีคุณภาพแย่แบบนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำตอบเนี่ยมันเป็นเพียงการวิเคราะห์ของชาวเน็ตเท่านั้นนะครับผมยังไม่ได้มีการออกมาการันตียังไม่ได้มีการออกมาแถลงของกองทัพแต่อย่างใด ซึ่งผมเนี่ยจะเอาบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับผมคำตอบที่ชาวเน็ตเขาคิดกันมาได้เนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเลยนะครับว่าเชื่อในทฤษฎีไหนเชื่อในคำตอบไหน ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมเราต้องมาทำความรู้จักกับหมวกทหารรุ่น หก บี สี่สิบเจ็ด ที่ทหารราบรัสเซียเนี่ยนะครับผมใช้เป็น Standard Issue Helmet กันก่อนนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไงทำจากวัสดุอะไรนะครับหมวกรุ่น หก บี สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมมันเป็นหมวกทหารของทหารราบรัสเซียที่ถูกคิดค้นขึ้นในปี สองพันสิบสาม นะครับผมและก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ทางทหารที่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องป้องกันให้กับทหารราบรัสเซีย ซึ่งอยู่ในโปรแกรม Ratnik ซึ่งในโปรแกรม Ratnik เนี่ยนะครับผมมันถูกเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบห้า เป็นโปรแกรมที่จะพลิกโฉมทหารราบรัสเซียให้มีความทันสมัย มีคุณภาพใช้เทคโนโลยีชั้นนำซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยยุทโธปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกราะถุงมือรองเท้านาฬิกาแว่นกันสะเก็ดต่างๆนานาเนี่ยจะอยู่ในโปรแกรมนี้ ซึ่งไอ้หมวก หก บี สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยทำมาจากวัสดุที่เรียกว่าอารามิดไฟเบอร์ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับเคฟล่านะแต่ว่าไม่ใช่วัสดุตัวเดียวกัน จะมีความเบากว่าแต่ว่าความทนทานเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเคฟล่าในระดับหนึ่งแต่ก็ยังถือว่าเป็นหมวกทหารที่มีคุณภาพแน่ๆคือเรียกได้ว่าไม่มีทางที่จะใช้กำปั้นทุบและยุบได้อย่างแน่นอนซึ่งทีนี้ทำไมเราเห็นในคลิปนะครับผมว่าทหารรัสเซียเนี่ยถึงใช้กำปั้นเปล่าๆเนี่ยจนยุบบุบบี้ได้อย่างสบายๆทฤษฎีแรกและเป็นทฤษฎีที่หลายๆคนเนี่ยนะครับผมเขาคิดเหมือนกันเนี่ยมันคือการคอร์รัปชันของทางกองทัพรัสเซียนั่นเองนะครับคือเรียกได้ว่าในกองทัพรัสเซียเนี่ยถึงจะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร มีแสงยานุภาพที่เป็นอันดับสองของโลกเนี่ยแต่ก็ยังต้องเผชิญปัญหาที่เรียกได้ว่าหลายๆประเทศก็ต้องเจอนั่นก็คือการคอร์รัปชันนั่นเอง อุปกรณ์ทางทหารที่เป็น military grade หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในสมรภูมิจริงได้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยนะครับผมมีราคาที่สูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะครับผมที่คนที่มีอำนาจและมีช่องทางมีโอกาสในการที่จะคอร์รัปชันเนี่ยมักจะเล็งนะครับผมแล้วก็หาประโยชน์จากช่องทางเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างนะครับหรือเป็นการยักยอกเอาของต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมาแล้วก็แอบเอาไปขายในตลาดมืด ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยว่าไอ้หมวกชนิดนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่นบีบีกันหรือชอบในการ milsim เนี่ยก็อาจจะรู้กันดีว่าหมวกทหารประเภทนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ง่ายดายมากๆเลยใน Lazada ใน Shopee หรือในเว็บต่างๆเนี่ยคือมีกันหมดแต่ว่ามันจะเป็นเกรดของเล่นเป็นเกรดที่เป็น replica นะครับผมไม่ใช่เกรด military use จริงๆก็คือเรียกได้ว่าไม่สามารถกันกระสุนกันสะเก็ดอะไรได้ทั้งนั้นทำจากพลาสติกบ้างทำจากโลหะบางบ้างทฤษฎีการคอร์รัปชันหนึ่งที่เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับผมนั่นคือผู้ที่มีอำนาจเนี่ยอาจจะนะครับผมแอบเอาหมวกของจริงหมวก หก บี สี่สิบเจ็ด ของทางกองทัพเนี่ยแอบเอาออกไปขายตามตลาดมืดแล้วก็ซื้อพวกเกรดที่เป็นเกรดบีบีกันเป็นเกรด replica เกรดของเล่นเนี่ยที่ดูจากภายนอกเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นหมวกจริงเป็นหมวกปลอมเอาพวกหมวกของปลอมพวกนั้นเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับผมสลับกับหมวกจริงพอทำแบบนี้เนี่ยจำนวนตัวเลขของหมวกจริงในคลังเนี่ยก็จะไม่ลดลงไปถูกไหมก็จะไม่มีใครจับได้นะครับผมไม่ผิดสังเกตคนซวยคือใครนะครับผมคนซวยคือทหารที่ต้องเอาหมวกพวกนี้มาใช้พวกเขาก็จะไม่รู้เลยนะครับผมว่าสิ่งที่พวกเขากำลังใส่อยู่เนี่ยมันคือหมวกที่เอาไว้เล่นบีบีกันก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าหดหู่มากเลยนะครับกับทฤษฎีที่สองนี้ที่เป็นไปได้เหมือนกันเนี่ยก็คือเป็นการ discredit ของทางกองทัพยูเครนเองต่างหากเรียกได้ว่าเป็นการใช้สงครามจิตวิทยาที่ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยเข้ามามีส่วนนะครับคือจริงๆเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่มีการคอร์รัปชันหมวกเกิดขึ้นก็ได้แต่ทางยูเครนเนี่ยปั่นข่าวปั่นกระแสขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความไม่ไว้วางใจให้กับทหารของฝั่งรัสเซียบ่อนทำลายกำลังใจและความเชื่อมั่นต่อกองทัพของตัวเองเพราะถ้าทหารรัสเซียที่ได้มาเห็นคลิปไวรัลนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเกิดความเคลือบแคลงใจแล้วว่าเฮ้ยหมวกที่กูใส่อยู่เนี่ยมันหมวกของจริงปะวะอาจจะเกิดการตั้งคำถามขึ้นในวงกว้างจากทั้งทหารและพลเรือนรัสเซียเองว่าตอนนี้เนี่ยลูกหลานของพวกเขาเนี่ยกำลังไปรบแต่กลับได้ยุทโธปกรณ์เก๊ที่มีคุณภาพต่ำจริงหรือเปล่าเรียกได้ว่าเป็นแท็กติกจิตวิทยาอย่างหนึ่งเลยกับอีกทฤษฎีหนึ่งที่มีชาวเน็ตเขาได้เอามาพูดกันเนี่ยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่เขาบอกว่าจริงๆแล้ววัสดุอารามิดเนี่ยเป็นวัสดุที่ไม่มีความแข็งแรงทนทานตั้งแต่แรกแล้วกันกระสุนไม่ได้สักชนิดซึ่งเมื่อผมไปดูคลิปทดสอบเนี่ยนะครับผมก็อาจจะจริงนะที่การกันกระสุนโดยตรงเนี่ยไม่ใช่กระสุนที่ฉลับนะเป็นกระสุนที่ถูกยิงโดยตรงเข้าใส่หมวกเนี่ย อาจจะกันไม่ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนพกไปจนถึงกระสุนปืนยาวเนี่ยแต่ผมก็เชื่อว่าถึงมันจะมีความทนทานที่น้อยขนาดไหนเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มือเปล่าเนี่ยสามารถทุบได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่สามเนี่ยสำหรับผมคิดว่ามันไม่จริงนะครับถ้าถามเนี่ยนะครับผมผมเนี่ยจะเอนไปทางทฤษฎีแรกมากกว่าก็คือเกิดการคอร์รัปชันขึ้นในกองทัพรัสเซียเพราะว่ามันก็มีข่าวเรื่องการคอร์รัปชันมีข่าวเรื่องการโกงแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาหลายครั้งหลายรอบแล้วเหมือนกันในกองทัพรัสเซียอันนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นการโกงที่เกิดขึ้นในสเกลที่เล็กลงอาจจะมีการยักยอกในสเกลเล็กๆเกิดขึ้นท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมลองคิดดูอาจจะมีทฤษฎีอื่นอีกก็ได้นะลองคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่ด้วยจริงๆซึ่งขอย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นยังไม่ได้มีคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้มีการแถลงจากกองทัพฝ่ายใดออกมาตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ไวรัลหนึ่งที่กำลังดังมากๆเท่านั้นเองนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ